สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณชิสา
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัด
คู่กัดสะบัดข่าวเอาล่ะมาเจอกันแบบนี้นะครับย้ำถึงเรื่องเวลาจะได้ไม่พลาดกัน
ใช่
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมาเจอกับเราสองคนแบบนี้ผมชนะและคุณชิสาครับ
ใช่ค่ะเผลอแป๊บเดียวก็กลางสัปดาห์แล้ววันนี้พุธที่เก้ามีนาคมนะคะก็ยังคงติดตามข่าวสารกันต่อเนื่องวันนี้สไตล์ของคู่กัดของเรามีเรื่องราวมาให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นอุบัติเหตุก็มีเรื่องของคดีที่กำลังตามกันอยู่ก็มีอย่างไรก็ตามก็ส่ง
ใช่ เออ อืม ครับ
Line มาคุยกันหน้าจอนี้ได้เลยตลอดทั้งรายการค่ะ
อย่างที่บอกฮะเรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายซึ่งมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สะบัดข่าวเด็ด
มาอีกแล้วครับเรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นหัวร้อนโอ้โหเขาบอกว่ามีวัยรุ่นถือมีดบุกเดี่ยวไล่ฟันคู่อริแบบนี้โอ้โหไม่ได้แคร์สายตาชาวบ้านเขาเลย
ส่วนที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีเกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านปิ้งย่างจนลูกค้าต้องวิ่งหนีกันอลหม่าน
โอ้โหเร็วแรงแซงไม้กั้นเล่นชนแบบนี้เลยเหรอสุดท้ายจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเลยค่ะ
อย่าลืมนะส่งข้อความ Line มาทักทายกันหน่อยบ่ายๆแบบนี้ทักทายกันหน่อยดีกว่านะครับ
ทำอะไรกันอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่จังหวัดใดฝนตกหรือเปล่านะหรือตอนนี้กำลังคิดเรื่องอะไรอยู่มาแสดงความคิดเห็นกับเราได้ผ่านหน้าจอนี้ละค่ะ
เออ เรื่องนี้ให้ดูกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นหัวร้อน
เออ นี่ไง
มีคนคนหนึ่งโอ้โหสวมหมวกกันน็อกมาเราก็ไม่แน่ใจว่าวัยรุ่นจริงหรือเปล่านะแต่พอเห็นกลุ่มวัยรุ่นสองคนเดินสวนมาควักมีดออกมาแล้วก็จะไปไล่ฟันเขาอะครับ
ไงนี่ไงมันตอนแรกมันก็เดินมาธรรมดานะแล้วมันก็ควักมาเลย
เดินมาธรรมดา พอใกล้ถึงมันควัก
มันควักมาคืออะไรอะเห็นไหม นัดบอกว่าเป็นมีด
ผมเห็นว่าเป็นมีดอะ
เพื่อนบอกว่าเป็นเหล็ก
เอา
โอ้ยคุณ
ดูสิภาพจากกล้องวงจรปิดมึงไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่ควักควักควักอะไรมาแล้วก็จะไล่ฟันเลย
โอ้ย
วิ่งไล่ตามคนนั้นไปก่อน
เนี่ยเขาว่าเขาได้ถือมีดมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับที่บริเวณตรงนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลแสนภูดาษอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราตามภาพที่เห็นเลยฮะวัยรุ่นคนที่ก่อเหตุสวมหมวกกันน็อกสีดำเดินตรงเข้าหานักเรียนช่างสองคนที่เดินอยู่ริมทางชักอาวุธมีดออกมายาวสักฟุตหนึ่งอ่ะดูด้านหน้าบ้าง
นี่นี่อีกมุมนึงค่ะ
นี่ดูดูเพื่อนบอกเฮ้ยท่าไม่ดีแล้ววันนายเราแยกทางกันก่อนไอ้นั่นก็วิ่งใส่เลย
มาแล้วค่ะ อ๋อ ค่ะโอ้ย
โอ้โหน่ากลัวมากๆเลยคุณชิสา
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีคนที่ประสบเหตุนั่นแหละนะคะเขาบอกว่าช่วงสี่โมงเย็นวันเสาร์ที่ห้ามีนาคมเนี่ยก็กำลังเดินกลับบ้านอยู่ดีๆสังเกตเห็นผู้ก่อเหตุสวมเสื้อช็อปของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อืม อืม อืม
เดินข้ามสะพานลอยมาแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่เอะใจอะไรค่ะคุณชนะ
เออ ครับ
จนกระทั่งอีกฝ่ายเข้ามาใกล้แล้วก็เหมือนกับว่า
นี่
พก อาวุธมีดมาแล้วหยิบออกมาจากเอวอ่ะ
นี่จำลองเหตุการณ์ให้ดูแล้วชี้ให้ดูด้วยตรงนี้ตรงนี้แหละ
อ๋อเนี่ยค่ะมันก็ไม่ไกลอ่ะหลังจากนั้นเขาก็ทำท่าเหมือนจะฟัน
อืม
ตอนนั้นตกใจมากค่ะต่างคนต่างหันหลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
เออ เออ
แต่เขายืนยันนะว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุหรือว่ามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะคะ
ครับ
ใจไม่ได้ตั้งตัวครับเพราะพวกผมไม่ได้แบบไปหาเรื่องเขาก่อนหรือมีประเด็นกับคู่กรณีเลย
อืมคือมั่นใจว่าทั้งสองคนนั้นไม่ใช่คู่กันอริหรืออะไรเรา
ไม่มีเลยครับ
เราเราสองคนมีอริมีศัตรูอะไรไหม
ไม่มีเลยครับ
ก็คือเป็นเด็กเรียนไปเรียนแล้วก็กลับบ้านใช่พ่อแม่
ไปถามแม่ของเด็กชายอายุสิบเจ็ดคนที่แบบว่าโดนวิ่งไล่ฟันนั่นแหละ
ค่ะ
คุณแม่เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาลูกๆของเธอก็ตั้งใจเรียนนะเลิกเรียนแล้วกลับบ้านไม่เคยมีประวัติเรื่องทะเลาะวิวาทกับใครเขาหรอกพอทราบว่าลูกถูกไล่ฟันโอ้โหหัวอกคนเป็นแม่คุณชิสา
ค่ะคุณ
สงสารลูกมาก
ก็นั่นสิ
เลยอยากจะวอนตำรวจช่วยจับกุมคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีถ้าไม่จับแล้วก็เดี๋ยวมันได้ใจไปไล่ฟันคนอื่นหรือมาก่อเหตุซ้ำอีกล่ะ
โอ้ ก็นั่นสิแล้วมันก็เสื่อมเสียชื่อเสียงไปถึงสถาบันด้วย
เนี่ยฮะ
นะแล้วรุ่นน้องที่เขาอยากจะไปเรียนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจอุ๊ยมีการตีรันฟันแทงกันแบบนี้มีปัญหาอริกันแบบนี้
อืม เออ
ไม่สบายใจ
ครับ
นะยังไงฝากเรื่องนี้เอาไว้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสอดส่องดูแลกันด้วยรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ
ครับ
มาดูเรื่องราวของไฟกันบ้าง
ไฟ
ไฟที่ว่านี่คือไฟไหม้นะคุณชนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ถ่านไฟเก่าอะไรของคุณนะ
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมด้วย
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวแต่เป็นเรื่องของไฟไหม้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดเอ่อลพบุรี
อืม
คือไฟไหม้ขึ้นมาฟันควันขโมงเลยคุณผู้ชมเกิดเหตุอะไรยังไงไปดูกันค่ะ
ถังดับเพลิงอยู่ไหนอะ
นี่คุณผู้ชมโอ้โหดูเห็นอย่างเงี้ยแล้วตกใจนะมันไหม้อะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห นี่ โอ้โห
คือร้านปิ้งย่างคุณชนะ
อับปิ้งย่าง
มันก็ต้องมีการจุดไฟจุดเตาอยู่แล้วอ่ะ
เอามันก็ต้องมีควัน
ก็ใช่แต่ว่างานนี้คงไม่ได้จุดธรรมดาแล้วอ่ะ
โอ้
ไฟไหม้แบบนี้นะคะจนมันไหม้ไปถึงเพดานของร้านมีควันขโมงออกมาแล้วก็เกิดเหตุขึ้นในร้านแห่งหนึ่งภายในห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดลพบุรี
ครับ โอ้โห
พนักงานของร้านที่เกิดเหตุแล้วก็ร้านใกล้เคียงรวมถึงลูกค้าเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีตายกันออกไปบริเวณลานจอดรถนะคะ
อืม กลัวดิ
ก็ใช่ไงทีนี้ตำรวจสภ.เมืองลพบุรีเขาก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะ
เออ
พบว่าไฟเนี่ยกำลังไหม้เลยนะท่อดูดควันบนเพดานของร้านนี่ก็พยายามทำงานเต็มที่แต่กลิ่นไหม้ก็เยอะควันก็เยอะ
อืม เออ
พนักงานก็ทำไงดีอะอ่ะไปยืมถังดับเพลิงร้านข้างๆมาดับไฟก่อนแล้วกัน
ครับ
แล้วก็ขอกำลังรถดับเพลิงมาสนับสนุน
อืม
ท้ายที่สุดยี่สิบนาทีเพลิงก็สงบค่ะ
อ่ะเจ้าหน้าที่ครับก็สำรวจจุดที่เกิดเพลิงไหม้นะพบว่าเพลิงไหม้เนี่ยมันลุกไหม้อยู่ภายในท่อดูดควันนั่นแหละ
นี่
คือมันต่อมาจากตรงเตาปิ้งย่าง
อืม
ซึ่งภายในท่อฮะมันเป็นวัสดุหุ้มที่แบบว่ามันมีทั้งคราบน้ำมันเกาะอยู่เขาคาดว่านะ มันอาจจะทำให้เกิดการติดไฟได้ง่าย
เออ
และเกิดจำนวนควันที่เยอะมาก
ค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นครับทราบว่าขณะเกิดเหตุมีลูกค้ากำลังนั่งกินอาหารกันอยู่สี่โต๊ะต้นเพลิงน่ะมันน่าจะเกิดจากโต๊ะที่สิบเจ็ดเตาปิ้งย่างมันเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาดูได้จากคราบน้ำมันที่ภายในท่อครับ
อันนี้ก็วิเคราะห์ไปตามหลักฐานที่พบนะคะซึ่งพอเกิดเหตุทางห้างก็เคลียร์พื้นที่ระบายควันและกลิ่น
ครับ
ก็สามารถที่จะอนุญาตให้พนักงานเข้าไปในร้านของตัวเองได้นะคะ แต่สาเหตุที่แท้จริงและความเสียหายนั้นเท่าไหร่อยู่ระหว่างการสอบสวนและเก็บข้อมูล
โอ
แต่เห้ตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เอา
แต่ก็เอาตกใจเหมือนกันนะ
ก็ต้องฝากไปยังผู้ประกอบการร้านค้าเขานะ
เออ
คอยสอดส่องดูแลแล้วกัน
ค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมนั่งกินหมูกระทะอยู่ดีๆเฮ้ยตกอกตกใจ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทางร้านเขามีการยิงพลุฉลองด้วยเหรอครับโอ้
โอ้ยพลุที่ไหนล่ะคุณชนะ
ย เอาไม่ใช่พลุแล้วมันคืออะไร
อุ้ยมันน่าจะเป็นอะไรไฟระเบิดอะสายไฟมันช็อตอย่างนี้หรือเปล่าหรือหม้อแปลงระเบิดอะ
โอ้โหก็น่าจะไปทางนั้นแหละครับคือเรื่องของเรื่องคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาตั้งใจจะถ่ายตอนทานข้าวทานหมูกระทะ
ก็คือถ่ายกันบรรยากาศในการกินปกติ
เอออยู่ๆมันดังระเบิดดังตั้ม
อุ้ย
ประกายไฟพุ่งกระจายออกมาอย่างที่เห็นฮะเป็นอุบัติเหตุที่แบบว่าน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรที่เสาไฟริมถนนก็ไม่มีใครคาดคิดอ่ะอยู่ๆมันก็ระเบิดแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วพอเอาไปโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตโอ้ยคุณเอ้ย คอมเมนต์มาเพียบ
ยังไงล่ะคะชาวเน็ตอ่ะ
บาง บางคนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกนี่คุ้มเลยกินหมูกระทะมีพลุให้ดูด้วย
เออบางคนก็ขำอ่ะนะเออแต่งานนี้มันไม่ขำสิแต่บางคนก็อายังแซวต่อบอกเป็นการเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าใช่ไหมคุณชนะ
โอ้ ยังไง ยังไงก็คือบอกว่าปรับราคาจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเป็นสองร้อยสิบเก้าแล้วก็เลยมีการจัดโชว์แสดงแสงสีเสียงจะบ้าเหรอ
โอ้ยมีคนละเรื่องแล้ว
เออไม่เกี่ยวเลย
เออแต่สังเกตนะชาวเน็ตหลายคนมีอารมณ์ขันนะบางทีเรื่องที่มันน่าตกใจเขาก็เม้นไปในทางขำๆไป
เข้าใจว่าขำแต่ทางร้านคงไม่ขำด้วยอะ
โอ้เนี่ยพอเกิดเหตุแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมมันก็ส่งผลกระทบให้ทางร้านเนี่ยไฟตกไฟดับเป็นช่วงๆ
อืม เออ
แต่ก็ยังโชคดีที่ลูกค้าไม่หนีไปไหน
อ้าว
บางคนกำลังอร่อย
เออ
กินต่อเลย
มาโท
เปิดแฟลชเอาแล้วกันไฟดับใช่ไหมไม่เป็นไรเอาแฟลชจากมือถืออะ
กินต่อ อ๋อเหรอ
เปิดแล้วก็นั่งกินกันต่อเอ้
โอ
อ
เอาเหตุมันเกิดที่ร้านนี้นะครับที่ชื่อว่าร้านคุณเปิ้ลหมูกระทะก็ตั้งอยู่แถวริมถนนช้างเผือกซอยสี่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทางร้านบอกเฮ้ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุไฟฟ้าช็อตในครั้งนี้แต่อย่างใดแต่เอางี้ใครที่ชอบบรรยากาศของทางร้านก็ก็เชิญมาอุดหนุนนะแต่
ใช่ค่ะ นะ <laughs> เพราะว่าบรรยากาศนี่หมายถึงการมีไฟ ปะทุขึ้นมาแบบนี้เหรอคะ
ไม่ใช่หมายถึงบรรยากาศการทานอาหารทานหมูกระทะกับบรรยากาศเย็นๆร่มรื่นแต่ไอ้ที่ไฟระเบิดไฟช็อตแบบนี้ไม่มี
อ๋อ ไม่ได้มีการจัดเตรียมแต่อย่างใด
ไม่ได้เตรียมและคาดว่าหวังว่าจะไม่มีอีก
นะคะ ไม่เอานะแบบนี้นะโอ้คุณผู้ชมคะไปดูอุบัติเหตุบริเวณทางกั้นทางรถไฟหน่อยดีกว่าค่ะคือพอรถไฟจะมามันจะมีเหล็กกั้นลงมาใช่ไหมแต่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งไม่ยอมหยุดขับฝ่าไปแล้วเกิดอะไรไปดูค่ะ
อืม
มาละมาละ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ปุ๊บรถมาอีกรถไฟเหยียบไปทีหนึ่งดีไม่เหยียบรถมันด้วยนะดีไม่เหยียบมอไซค์มันด้วยนะเกือบเหยียบมอไซค์ไปนะเหยียบคานอย่างเดียว
โอ้ยคุณผู้ชมคุณชนะ
อุ้ย
เฮ้ยดูสิคุณดูอาจังหวะนี้ก่อนเลยแค่นี้ฉันก็ตกใจแล้วนะคือขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วคุณดูรถไฟมันมาแล้ว
โอ้ อุ้ย
แล้วชนดูสิเนี่ย
นิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวเท่านั้นเลยค่ะ
เกือบเกือบเอาบอกตรงๆเกือบตาย
โอ้คุณรถไฟนะคะเหล็กนะคะ
อืม
คลิปนี้ค่ะไทยทรัคแหลมฉบังเขามาโพสต์เอาไว้ค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณสองทุ่มครึ่งวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมาบริเวณจุดตัดถนนพระรามหกค่ะ
อ๋อ
มันมีไม้กั้นลงมาอ่ะทุกคนก็ต้องหยุดใช่ไหมเดี๋ยวรถไฟจะผ่านนะคะแต่มันมีรถมอเตอร์ไซคันนี้แหละ
ครับ ใช่ อืม
ขี่มาจากแยกศรีอยุธยามุ่งหน้าไปแยกอุรุพงศ์ก็น่าจะมาเร็วอะค่ะ
เออ
แต่ไม่แน่ใจนะว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะคุณแต่มันก็คือเลยที่กั้นมาจนถึงทางรถไฟแล้วอะค่ะ
อืม โอ้โหเร็วแรงแซงไม้กั้น
เออ
เอาแล้วขณะนั้นน่ะรถไฟขบวนรถธรรมดาสองเจ็ดหกอรัญญประเทศกรุงเทพกำลังผ่านมาพอดีต้องเบรก
โอ้โห
โอ้ยเจ็บคอคือต้องเบรกเลยอ่ะไม่งั้นแล้วก็โอ้โหไม่รู้ว่าจะเหยียบหรือจะชนหรือเปล่าเพราะกว่าเขาจะขยับออกมาได้แล้วดึงมอเตอร์ไซค์ออกมาน่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคือถ้ามาเร็วกว่านี้ชนได้นะ
เนี่ย แล้วดูลักษณะแล้วเหมือนจะเหยียบเหล็กกั้นไปแล้วด้วยแต่ว่าดีที่ไม่เหยียบมอเตอร์ไซค์ถ้าดูจากภาพนี้นะคะ
นั่นไง เป็นอุทาหรณ์เพราะว่างานนี้อาจต้องเสียสตุ้งสตางค์นะ
ใช่ค่ะพอเกิดเหตุเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ไปแจ้งความไว้ที่สน.พญาไท
อืม
แต่หลังจากนั้นก็รีบส่งเจ้าหน้าที่มาซ่อมและเปลี่ยนไม้กั้นทันที
ครับ
ให้สามารถกลับไปใช้ได้ตามปกติตอนเวลาตีสองของวันที่เจ็ด
อืม อ่ะ
คุณมูลค่าความเสียหาย
ก็ถือว่าทำงานเร็วละ อืม
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาท
ขออีกทีขออีกทีเสียเงินเลยใช่ไหมสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยค่ะก็ต้องรับ้ผิดชอบนะคะกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
โอ เออ นี่อ่ะเอามาฝากเตือนกันนะอีกหนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนกันครับโอ้โหเวลาขับรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ฝากเตือนเรื่องของการขับจี้ท้าย
เฮ้ย ค่ะ เออใช่
อย่าไปจี้ท้ายมากครับคุณผู้ชมครับไม่งั้นถ้าเขาเบรกขึ้นมาคันหน้าเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่นะ เฮ้ย
ว้ายคุณชนะ
เฮ้ยจะเหยียบจะเหยียบอยู่แล้ว
เฮ้ยมันยังไงล่ะเนี่ย
โอ้ยเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเลยไหมฮะมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ
เออ
เปลี่ยนเลนมา
อ่าก็รีบตามไป
จะ จะออกซ้ายหรืออะไรก็ไม่รู้ละแต่เหมือนกับว่าไปจี้ท้ายลู
อุ้ย แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ย เหยียบหรือเปล่าฮะ
โอ้ยเนี่ยคุณคะเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ย
โอ้ย เอาโอ้ยเดี๋ยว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 ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะโอ้ยใจหายใจคว่ำขึ้นมาได้
อุ้ย อุ้ยลุกขึ้นมาได้ โอ้โห
อะแต่มีอาการบาดเจ็บนะ
ใช่ใช่รถคันนี้ก็คงตกใจไม่น้อยนะคุณชนะ
จริงๆครับ
นะคะนับว่าเคราะห์ดีแหละที่รถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยเบรกทัน
อืม จริง
ก็คงบีเบรกจนหัวแบบ
โอ้เหยียบเขาเรียกว่าเหยียบเบรกจนมิดเลยแหละ
คือยังไงมิดอย่ามิด เออแล้วหัวยังไงเบรกอย่างเงี้ยคุณเคยเบรกแบบเบรกแรงๆวะ
เออโอ้โห หัวเกือบขมำหัวเกือบทิ่ม
ใช่ เออเนี่ยค่ะก็คือว่าเตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะไม่ว่าจะเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์
อืม
นั่นหรือคนที่ขับรถใหญ่ก็ตามระมัดระวังกันด้วยอย่าไปขับจี้กันมากนะ
เพราะสุดท้าย
ขอบคุณ
อย่างนี้คุณชิสาผมขอนิดเดียวเพราะสุดท้ายการชนท้ายเขาอย่างเงี้ยไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรผิดกฎหมายอยู่ดีแล้วก็กลายเป็นฝ่ายผิด
ได้เลย อืม ใช่นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับรถเล็กรถใหญ่นะเกี่ยวกับเรื่องของพฤติการขอบคุณ
นะ อืม ครับ
TikTok คุณแสบสิงห์บลูด้วยนะคะ
อ่ะ
มาเรื่องของคุณแตงโม
ว่ากันยาวๆครับ
มีอัปเดตกันทุกวันนะมีประเด็นใหม่ๆมาวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องของ หลักฐานที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าเอ๊ะคดีนี้ตกลงมันเป็นประมาทหรือเป็นฆาตกรรมตำรวจเขาก็ยังมุ่งประเด็นไปทางเรื่องของการประมาทอยู่
อืม อืม
แล้วก็มีกรณีของการขับเรือ
อืม
มีคนสารภาพแล้วว่าขับเรือไม่เป็นแต่ขับเรือก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไปตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ อ่ะคืบหน้ากันยังไงบ้างคือเมื่อวานนะคะพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมกับพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยก็ได้เปิดเผยคดีเนี่ยนะคะถือว่าคืบหน้าไปทีละขั้นตอน
ครับ
แล้วก็ได้สอบปากคำพยานและผู้ที่เกี่ยวข้องไปกว่าเจ็ดสิบเจ็ดปากแล้วนะ
อืม
เมื่อตำรวจได้ทบทวนพยานหลักฐานที่มีหลายๆจุดอย่างเช่นกล้องวงจรปิดอันนี้ต้องยอมรับว่ามีผลมากนะคุณแล้วก็มีมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆยังมีคลิปวิดีโออีกประมาณยี่สิบคลิป
ครับ โอ้
ที่ประชาชนเนี่ยส่งมาให้ตำรวจ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะ
ท่านบอกว่าเป็นประโยชน์ก็มีและไม่เป็นประโยชน์ก็มีเหมือนกันแต่ก็ส่งมาเถอะนะ
อ่ะ อ่ะอย่างนี้มีการค้นบ้านของนายจ๊อบก็คือนายนิทัศน์นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับแถวบริเวณย่านรามอินรามคำแหง
ค่ะ
ก็พบกับแอลกอฮอล์ที่ดื่มบนเรือในวันเกิดเหตุจำนวนหนึ่ง สุราก็มีไวน์ก็มาแชมเปญด้วย
ครบเลย
รวมไปถึงแก้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจนะครับตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับใครทั้งนี้ท่านเองยังได้กล่าวถึงประเด็นการใช้สารเสพติดบนเรือโดยแจ้งว่าจากการตรวจสอบขณะนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานแต่ว่าคนบนเรือทุกคนยอมรับว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์จริง
อ่าเรื่องนี้ทุกคนยอมรับแล้วนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผลตรวจร่องรอยบาดแผลเนื้อเยื่อของคุณแตงโม
อืม
เรื่องนี้ก็ส่งไปสอบถามกับภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อที่จะยืนเพิ่มเติมนะคะว่าบาดแผลของคุณแตงโมเนี่ยเกิดขึ้นก่อนหรือหลังเสียชีวิตเพราะถ้าเกิดก่อนเนี่ยก็อาจจะ
อืม อืม
มีผลต่อการแจ้งข้อหาได้เพิ่มเติม
เอาง่ายๆถ้าเกิดก่อนมันอาจจะเป็นเรื่องของฆาตกรรม
เป็นข้อสงสัยว่าเอออุบัติเหตุหรือฆาตกรรมใช่แล้วก็คาดว่าอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์จะรู้ผลนะคะ
อืม ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านก็ระบุว่าจากพยานหลักฐานในขณะนี้ครับแนวโน้มทางคดีนะเป็นเรื่องของการประมาทจนทำให้มีผู้เสียชีวิตก็คือถึงแก่ความตายลักษณะแบบนี้
ค่ะ
โดยท่านยังไม่ได้บ่งชี้ถึงการฆาตกรรมอีกทั้งพยานหลักฐานยังไม่ปรากฏว่ามีการใช้ยาเสพติดทั้งที่ผู้ที่อยู่บนเรือและก็ผู้เสียชีวิตจึงยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติมแต่เพื่อให้สังคมสิ้นสงสัยไอ้คำนี้มันสำคัญมากเพื่อให้ทุกคนสิ้นข้อสงสัย
ใช่เพราะว่า หลายคนสงสัยหลายเรื่อง
ถูกต้องครับพนักงานสอบสวนจึงรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
คือพยานหลักฐานณเวลานี้นะครับ น่าจะบ่งชี้เป็นในเรื่อง การประมาททำให้มีคนตายนะครับณพยานหลักฐานณณตอนนี้ยังไม่มีการบ่งชี้ว่าเป็นการฆาตกรรมครับ สิ่งที่เรากำลังรอคือรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานซึ่งกำลังเร่งรัดเวลาอยู่แต่ว่า ไอ้หลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็ต้องมันเร่งไม่ได้นะครับเรากำลังเอาพวกนี้มาประกอบกับคำให้การของพยานแล้วก็พยานหลักฐานในส่วนอื่น ทั้งนี้เพื่อเกิดความมั่นใจว่าสิ่งที่จะสรุปเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แล้วก็ เป็นพยานหลักฐานที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับไม่ใช่ว่า รีบด่วนสรุปโดยที่ไม่มีพยานหลักฐานนี้มารองรับครับ
อ่ะอีกท่านหนึ่งค่ะคือพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
อืม
ในฐานะของโฆษกคดีนี้
ครับ
บอกว่าจากคำให้การของคนที่อยู่บนเรือหลายครั้งก็ทำให้พอเห็นภาพขณะเกิดเหตุได้
ฮะ
ตั้งแต่คำให้การของนายโรเบิร์ตเนี่ยนะคะหรือว่านายไพบูลย์ศรีกาญจนนันท์เนี่ยนะคะที่ยอมรับเลยว่าผมขับเรือไม่เป็นแต่อยากลองขับดู
อืม อ่า ครับ
ก็ทำให้เกิดจังหวะที่เรือมันกระชากนะคะทำให้คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกเรือบริเวณกราบซ้ายอ่าหลังจากนั้นนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนไม่คาดคิดแหละก็คือเธอตกลงไปในเรือ
อืม ครับ
ตัวเธอเองก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาหรือพยายามที่จะช่วยตัวเองเหมือนกันแต่ก็คือ
อืม
ตกน้ำไปแล้วอ่ะ
เออ
นะคะนอกจากนี้คุณโรเบิร์ตยังเล่าด้วยนะคะว่าก่อนเกิดเหตุคุณแตงโมเดินจากหัวเรือมาท้ายเรือ
ครับ
โดยนายปอเนี่ยดันหลังคุณแตงโมเอาไว้
อืม
จังหวะนั้นคุณแตงโมก็เดินผ่านนายจ๊อบ ที่นั่งกลางลำเรือเนี่ยค่ะเรามีภาพให้คุณผู้ชมดูนะคะและจากคำให้การของแซนนะคะแซนก็ระบุว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
พอเรือมันกระตุกเนี่ยคุณแตงโมก็คือตกไปเลยอะค่ะ
อืม
ลองฟังเสียงของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะ
คำให้การบางส่วนมีบอกว่าเขาเขาขับเรือไม่เป็น นะครับขับเรือไม่เป็นนะครับแต่ว่าเขาก็อยากลอง
อ่ะท่านก็บอกสั้นๆแบบนี้แต่อย่างนี้ละกันครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ายังเจอเส้นผมของคุณแตงโมบนเรือที่บริเวณกาบซ้ายสองจุดคือด้านข้างกับด้านใต้เขาว่าอย่างนั้นนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยสั่งให้จำลองเหตุการณ์เลยว่าร่างเนี่ยจะเข้าไปในใบพัดได้หรือไม่
ใช่
เพื่อให้เกิดความแน่ชัดความกระจ่างนั่นเองครับส่วนการทิ้งแก้วน้ำก็คือพวกเครื่องดื่มต่างๆด้วยนะก็สันนิษฐานว่าเกิดจากความกลัวในทำนองเดียวกับเรื่องของการเมาแล้วขับไงคุณชิสา
ใช
ก็เลยพยายามทำลายหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
่ อ่า
และมีการนัดแนะกันเพื่อให้การหลังจากที่เหตุมันเกิดแล้วไง
อืม
ก็เลยเป็นนัดตามสถานที่ต่างๆเราได้ดูกันไปแล้วข่าวเมื่อคืนโดยเฉพาะนิวโชว์โอ้โหให้ได้ดูแบบว่าเป็นจุดๆเลยนะสำหรับคนที่อยู่บนเรือเขาไปนัดเจอนัดคุยกันตรงไหนบ้าง
อ่า ค่ะ ที่ไหนกันบ้างอ่านี่ปั๊มน้ำมันแหละนะฮะ
เออ อ้าวแล้วเขาบอกว่าทางปั๊มน้ำมันแล้วก็อู่น่ะที่ไปไปกันน่ะน่าจะเป็นเพราะว่าตกใจก็เลยไปนัดแนะเจอกันแล้วทีนี้พอเรียกมาสอบสวนกันโอ้โห
อืม
ทุกคนให้การไม่เหมือนกันโดยมีนัยยะ
อ่ายังไงล่ะทีนี้
มันเหมือนมีพิรุธไง
เออ
และจากหลักฐานที่พบขนาดนี้เขาบอกเลยนะทางตำรวจอันนี้ยืนยันว่าไม่ปรากฏว่าแตงโมน่ะรับงาน entertain มันไม่ได้เป็นไปตามข่าวอย่างนั้นนั่นคือทางตำรวจเขาบอกแบบนั้นนะ
คือ ทางข้อ คุณตำรวจเขายังไม่มีข้อมูลในส่วนนั้นแม้ว่าทางชาวโซเชียล
อืม อืม
จะมีข้อมูลที่ทำให้เราอาจจะคิดไปในทางนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอคุณตำรวจเขาสืบค้นกันอีกทีหนึ่ง
อืม อืม อ่ะมาที่ข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
ทนายทนายของแม่ของคุณแตงโมหรือชาวเน็ตเขาชอบเรียกว่าทนายแม่
ค่ะ ขึ้นเสียงสูงหน่อย
ชอบคือเสียงสูงอ่ะไปดูกันหน่อยนะครับว่าทนายประจำตัวของคุณแม่แตงโมเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจครับ
อะไรแม่
น่าสนใจยังไงไปติดตามแล้วก็ทำความรู้จักกันก่อนนะครับกับทนายคนนี้ครับนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยเป็นทนายประจำตัวของคุณแม่แตงโมนิดานะครับ
เป็น อ่ามันเหมือนกับ เป็นเป็นเป็นความลับ
ท่านน่ะก็เปิดเผยนะว่าประเด็นเนี้ยผ่าน
ของคดีของผมเอง ที่จะใช้ในการต่อสู้นะครับถ้าเกิดว่า
เรื่องของ รายการดราม่าวันนี้ที่มี
เขาไม่มีก่อนอื่นเลยนะครับผมขออธิบายในเรื่องของดราม่าที่เกิดขึ้นเหมือนกันว่าผมเป็น
คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเป็นผู้ดำเนินรายการอันนี้นี่เราไปดูมาแล้วเราก็ได้ลอง
คนของเจ้าหน้าที่ตำรวจส่ง
อฟังแล้วก็นำ
ค่ะ
มาอะไร
ข้อมูลมานำเสนอกันในวันนี้นะครับคือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามอันนั้นเดี๋ยวถาม ก็คือ
ทนายเนี่ยบอกว่า
คุณมาทำคดีนี้ได้ยังไง
มีผู้หวังดีโทรศัพท์เข้ามาแจ้งว่าให้ช่วยสังเกตที่บริเวณ
คุณเป็นทนายที่ทางตำรวจสภ.นนท์
ด้านซ้ายศีรษะของคุณแตงโมว่าเหมือนจะมีรอย
จัดหามาให้คุณแม่แตงโมจริงหรือไม่
ครับผมคือตรงนี้
ช้ำเกิดขึ้น
เออ
โอ้โหข้อมูลนี้ใหม่เลยนะ
ขอแจ้งเลยว่าไม่ใช่นะครับ
น่าสนใจ
เป็น
ถือว่า
ค่ะ
ความต้องการที่ผมจะเข้ามาทำคดีนี้เอง
ใหม่เลยนะอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่ามีลักษณะคล้ายถูกของแข็งกระแทกเข้าที่
ด้วยตัวเองนะครับ
คุณสมัครไปเอง
หัวหลายครั้งจนเป็น
สมัครใจไปเองแล้ว
สมัคร
รอยช้ำ
ก็เสนอตัว
ไปกับใครคะ
ผิดธรรมชาติ
ไปเอง คือครั้งแรกเนี่ย
นี่ไง
ทนายกฤษณะก็คือทนายของคุณแม่นะ
ผมโทรศัพท์เข้าไป
ค่ะ
บอกว่าจะขอมีการตรวจสอบในเรื่องนี้อีกครั้ง
สอบถามสิบเวร นะครับถามตำรวจ
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นการเปิดประเด็นใหม่อย่างที่ผมบอกเลยอะ
อ่าใช่มาเปิดประเด็นใหม่แล้วก็มารับหน้าที่เป็นทนายความให้กับคุณแม่เนี่ยนะคะ
อืม
ส่วนทางด้านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเปิดเผยกับทีมข่าวนะคะว่าข้อสงสัยต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้นะแต่ว่าทางครอบครัวจะต้องไปขอข้อมูลกับทางแพทย์ผู้ชันสูตรหรือไปสอบถามข้อสงสัยเหล่านี้กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีซึ่งถามว่าทำได้ไหมทำได้นะเป็นสิทธิที่ญาติสามารถทำได้
อืม อา เออ
ส่วนการจะขอให้มีการผ่าชันสูตรศพใหม่อีกครั้งได้ไหม
อืม
คุณหมอยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นเพราะมั่นใจว่าทีมชันสูตรเนี่ยได้ตรวจสอบหมดแล้วอะค่ะ
อ๋อ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าทางครอบครัวของคุณแตงโมเนี่ยยังไม่ได้ติดต่อกลับมาเพื่อขอคำปรึกษาเพิ่มเติมเนี่ยแต่ก็อย่างนี้ได้ให้คำแนะนำไปแล้วนะครับให้ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะว่าจะเอายังไงต่อส่วนประเด็นที่น่าเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยที่จะต้องตอบคำถามบุคคลในสังคมมันมีข้อมูลที่แบบเยอะแล้วจะต้องทำให้คลายสงสัยในทุกปมจริงๆเออ
ค่ะ ให้มันเคลียร์ให้มันกระจ่าง อืมเพราะว่าบางอย่างมันไม่แน่ใจไม่แน่ชัด อ่ะ คุณหมอว่าไงเชิญฟังค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนนี้บอกว่าใช่ก็คือใช่มันอาจจะบางทีบอกไม่ได้ด้วยด้วยเพียงคนเดียวอาจหรือวิธีการเดียวตัวอย่างก็คือบาดแผลค่ะ บาดแผลใบพัดเรือเนี่ยถ้าไปถามผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่เคยเห็นมาทั้งหมดเนี่ย มันคงไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าใช่ นี่นี่คือตัวอย่างอันหนึ่งก็คือนี่คือความห่วง ยังคงเป็นความน่ากังวลเพราะว่าตั้งแต่ระยะแรกเริ่มต้นมาจนถึงวันที่เมื่อวานเนี้ย มันไม่มีข้อมูลเหล่านี้ออกมาแต่พอประชาชน มีประเด็นสงสัยไปก็เริ่มตอบมาก็ยังไม่ชัดเจนคือมันไม่มีความ เขาเรียกว่าไม่ไม่ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือค่ะ
อ่ะเนี่ยคุณหมอก็บอกไปแบบนี้ส่วนทางด้านหมอปลายนะคะหมอปลายเนี่ยได้บอกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าอยากจะให้ช่วยดูรอยช้ำที่บริเวณศีรษะของคุณแตงโมหน่อย
อืม อืม
ซึ่งจะเป็นหลักฐานที่อีกชิ้นหนึ่งประกอบกับข้อมูลที่ได้รับจากทนายแม่เนี่ยนะคะทนายกฤษณะตั้งแต่ตอนแรกทำให้คนในโลกออนไลน์อ่าละหยิบยกประเด็นนี้มาคุยกันละเพราะฉะนั้นก็ต้องรอค่ะรอให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นตรวจสอบเพื่อคลายข้อสงสัยซิว่าตกลงไอ้รอยช้ำหรือว่ารอยที่เหมือนโดนขวดตีเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามันมาจากอะไรมันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตหรือไม่
อืม ครับ อืม ครับ อืม อ่ะคุณผู้ชมครับมาดูเหตุระทึกกันหน่อยนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเรื่องของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก สังกัดกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมานะฮะคุณผู้ชมเห็นเขาบอกว่าตกแต่เรื่องของเรื่องน่ะเครื่องบินตกอ่ะตอนนี้เนี่ยเราก็พอจะทราบแล้วนักบินปลอดภัยเอาไปดูช่วงเวลานั้นนะฮะ ฮะชาวบ้านเขาบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้นะขณะที่เครื่องบินมันตกไปแล้ว
โอ้โฮ ค่ะ
แต่นักบินน่ะดีดตัวออกมาได้ครับ
แล้วที่เราเห็นนี่คือกำลังโดดร่มลงมา
ถูกต้องครับเนี่ยเหตุมันเกิดที่บริเวณใกล้ๆกับหมู่บ้านหนองบัวใหญ่ตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ
ค่ะ
ทราบชื่อก็คือนักบินเนี่ยนะฮะก็คือเรือเอกปกรณ์พิสิทธิ์ศาสตร์นะครับโอ้ยนักบินเขาก็เจ็บนะตอนที่ดีดตัวออกมาพบว่ามีอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงแขนหักด้วยฮะ
อืม
เจ้าหน้าที่มาพบตัวแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจตุรัสทันทีก็พบว่านักบินปลอดภัยเดี๋ยวทางต้นสังกัดเขาจะทำการตรวจสอบอีกทีว่าเหตุตกในครั้งนี้มันเกิดจากอะไร
อา
รวมไปถึงถ้าเกิดมันไปสร้างความเสียหายกับชาวบ้านในพื้นที่เดี๋ยวก็จะมีการเยียวยากันต่อไปด้วยครับ
อา ถูกต้องค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่เรานำมาให้ดูกัน ต่อไปไปดูเรื่องอะไรกันดี อ่า หลายเรื่องเลยอะ แต่ว่าเอาเป็นว่าให้พักดื่มน้ำก่อน
เนาะเดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
เออ คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
มาจ้ะมาค่ะ
อ่ะกลับมาในเบรกนี้ดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าน่าเห็นอกเห็นใจเด็กๆกลุ่มนี้
ใช่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างกันมา
ไปกันอุ้ยหลายคน
โอ้ยแต่เรื่องของเรื่องไปเจอรถเข้าลักษณะเป็นรถใหญ่แล้วมั้ง
บีบแตรใส่
โอ้ยสักพักออกข้างทางไปเลยอะครับ โอ้ยไอ้หนูเอ้ยดีนะไม่ได้เป็นอะไรมากแต่งี้ฝากเตือนไว้ดีกว่าผู้ยงผู้ใหญ่นะครับเห็นเด็กๆอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าโอ้โหเด็กขนาดเนี้ยยังขับไม่ได้หรอกครับ
โอ้ย ใช่
ใบขับขี่ยังไม่มีเลย
ตัวเล็กแค่นี้เนี่ยเท้าถึงเบรกหรือยัง
โอ้ยเพราะฉะนั้นนะครับอย่าปล่อยให้เด็กออกมาขับกลางถนนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอันตรายครับอยากจะให้ดูกันเอาไว้นะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยคงจะขับขี่กันแบบเหมือนกับจะไปที่ไหนกันสักที่หนึ่งแต่ขับไปด้วยความสนุกจนเกินไปเห็นไหมสายไปสายมาด้วยไม่แน่ใจว่าขับด้วยความสนุกหรือตกใจรถข้างหลัง
ใช่ ค่ะ น่าจะตกใจด้วยแหละพอรถใหญ่เขาบีบแตรรถใหญ่ก็คงเตือนด้วยความเป็นห่วงถูกไหม
อืม
แล้วมันจะมีจังหวะที่คนที่อยู่ในรถเนี่ยถ่ายคลิปแล้วน้องหันไปมองอ่ะ
แล้วหันไปมองอีกเอาจริงๆโอ้ย
แล้วก็แบบอ้าวเสียหลัก ลงเข้าป่าอ้อยไปเลยอะค่ะ
โอ้โถหนูเอ
โอ้้ยังไงขอให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็เนี่ยดูกันไปพ่อแม่ผู้ปกครองใกล้ปิดเทอมและสอดส่องดูแลเด็กๆเราด้วย
ย เออ เออ จริง
ค่ะขอบคุณคลิป Facebook นี้นะคะจากเพจขออนุญาตครับนะ
เออจริงๆเราก็เตือนกันเยอะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามต่างจังหวัดนะให้น้องๆหนูๆเขาหัดขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าหรอกถ้าในพื้นที่ที่มันปลอดภัยแต่ถ้าเล่นออกถนนใหญ่แบบนี้โอ้โหต้องพึงระวังไว้เลยนะน้องๆเขายังขาดประสบการณ์
มาเตือนกันมาเตือนกัน อืม ค่ะ ใช่ ใช่ ถูก
พลาดท่าขึ้นมา หมายถึงชีวิตเลยนะ
โอ้โหน่าเสียใจนะ
และจะมาเสียใจกันภายหลังนะ
ค่ะเนี่ยก็อยากจะให้ได้ดูกันเตือนกันเอาไว้นะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการย้ำถึงเรื่องเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบ่ายสามครึ่งมาเจอกับเราแบบนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ใช่ค่ะเราจะให้คุณผู้ชมดูภาพความน่ารักของน้องหมาสองตัวนี้หน่อยแม่กำลังเปิดศึกกันใหญ่เลยเปิดศึกแบบมีจังหวะโจ๊ะๆด้วยนะ
อ้าวรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ